สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ คลิปนี้ได้เครื่องนี้มา เป็น Super Nes เป็น Famicom Zone ยู เอส นะครับ เครื่องนี้จะเป็นของ ยู เอส ตอนนี้ผมก็แยก ล่างครับ แล้วก็ล้างบอดี้ล้างบอร์ดอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอให้มันแห้งครับ นี่ครับ เครื่อง Super Zone ยู เอส ชื่อเต็มๆมันน่าจะเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวนึกก่อน Super Nintendo Entertainment System ครับ น่าใช่นะ ชื่อมันโคตรยาวเลย อันนี้บอร์ดนะครับ บอร์ดมีการแปลง แปลง อาร์ เอฟ แปลงอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ลองนะครับ ลองตอนแรกครับ ไฟมันเข้าอยู่ แต่ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า เครื่องมันเปื้อนก็เลยเอามาล้างก่อน เนี่ยครับ มันแปลงอะไรไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย ขยุกขยุยอยู่เนี่ย บอร์ดล้างเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ไล่ประกอบไปทีละอย่างสองอย่าง อันนี้รอให้มันแห้งด้วยครับ เป่าลมแล้วก็รอให้มันแห้ง ตามซอก มันเป่าไม่ค่อยถึง แล้วก็ไล่ประกอบไปทีละอย่าง อันนี้ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ผมรื้อ <laughs> ประกอบผิดประกอบถูก ข้างล่างเนี่ยไม่เท่าไหร่ ไอตัวฐานล่างไม่เท่าไหร่ ไอข้างบนเนี่ย ชิ้นส่วนอย่างเยอะเลย ฝาบนมันอะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองครับ ว่าจะใช้ได้เปล่า อ่าครับใกล้เสร็จแล้วครับ ที่มันขาวขึ้นเนี่ยเพราะว่าผมใช้ฟองน้ำนาโนนะครับ ฟองน้ำนาโนที่มีขาย Shopee ครับใช้เช็ดกับซันไลต์ จุ่มซันไลต์แล้วก็ขัดเครื่องครับมันจะขาวขึ้นเยอะเลยไอ้คราบดำๆที่ติดแน่นๆน่ะมันจะหลุดหมดเลยครับ แล้วเครื่องก็จะขาวขึ้นแบบนี้ ถ้าเครื่องเหลืองมันทำให้ขาวไม่ได้นะครับมันทำให้ได้แค่เกลี้ยงเกลี้ยงจากคราบดำอ่ะ นะครับสวยขึ้นเยอะเลย ไปครับเดี๋ยวไปดูกันในห้องดีกว่า เดี๋ยวไปลองเครื่องว่าเล่นได้หรือเปล่า รักษาสภาพเดิมๆไว้ครับ สวยสุดแล้ว อ่าครับมาเสร็จเรียบร้อยครับ ล้างเครื่องล้างบอร์ด เครื่องนี้เนี่ย มันไม่เดิมเลยครับมันเหมือนมีการแปลง แปลง ระบบ อาร์ เอฟ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ที่ให้ดูตอนต้นคลิปอะ ที่ผมถ่ายตอนล้างครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า แปลงทำไม แต่ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ เล่นได้หรือเปล่าครับ เท่าที่ลองตอนแรกนะ เสียบสาย power เข้าแล้วเปิดไฟติดอยู่ ไฟเครื่องติด แล้วก็เดี๋ยวมาลองใส่ตลับดูครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย มันมีขี้ฝุ่นเยอะเลยไม่ได้ลอง ลองแค่ไฟติดแล้วก็เอาไปล้าง เครื่องนี้หักเขี้ยวไปแล้วนะครับ เนี่ยเขี้ยว เขี้ยวอยู่ในร่องเนี่ย ถ้าเครื่องเดิมๆมันจะมีเขี้ยวโดอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นการล็อกโซนครับ ให้ใช้ตลับของโซน ยู เอส เท่านั้น ตลับโซน ยู เอส ข้างหลังตลับเนี่ยมันจะมีร่อง มีร่องยาวๆอยู่ ให้เข้าร่องตรงเดือยล็อกเนี่ยพอดี แต่เครื่องมันก็เล่นของแผ่น Japan ได้นะครับ มันล็อกโซนแค่ เดือยล็อก มันใช้เดือยล็อกอะ่ะ คือเป็นตัวล็อกโซน แต่ถ้าเราตัดเดือยล็อกออกเนี่ย มันก็เล่นได้หมดเลยทุกตลับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส ไม่ว่าจะเป็น Japan เล่นได้หมดเลย อันนี้มันก็คือเครื่อง Famicom นั่นแหละครับ แต่มันเป็นโซน ยู เอส มันเลยหน้าตาคนละอย่างกัน ชื่อของมันก็คือ Super Nintendo Entertainment System น่าจะใช่นะครับ Entertainment หรือชื่อชื่อย่อมันจะเป็น Super Snes ครับ ตัวย่อ ตัวนี้ รู power ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เหมือนเครื่อง Famicom ไอเนี่ยมันจะมีรูตรงกลางเล็กๆ เสียบเข้าไป Famicom มันน่าจะเป็น แกนแหลมๆตรงกลางมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เราใช้ก็จะเป็น ช่องตอกทีวีก็จะเป็นตัวนี้ ช่องยาวๆใหญ่ๆเนี่ย เป็นสัญญาณออก เอ วี อันนี้เป็น อาร์ เอฟ โทรทัศน์รุ่นเก่าครับ เนี่ยมันแปลงตรงเนี้ย ไม่รู้มันแปลงอะไรของมันในแผงวงจรอะ ตัวเครื่อง สภาพดีอยู่ไม่มีแตก เท่าที่ดูนะไม่เจอแตก จะมีสีเพี้ยนก็ตรงนี้ เหลืองเลย แล้วก็ ฐานเครื่อง ออกเทาๆ ข้างบนนี่ออกขาวๆหน่อย ขัดได้เต็มที่เท่านี้นะครับ ผมใช้ฟองน้ำนาโนนะครับฟองน้ำนาโนกับสไลด์เนี่ย เช็ดฟองน้ำนาโนมันจะเช็ดพวกคราบดำๆออกดีกว่า ถ้าใส่กับสไลด์ด้วยอ่ะ ขัดออกง่ายเลยครับ พวกคราบดำๆที่ฝังแน่นอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน ส่วนจอยมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่จอยโซน ยู เอส จะเป็นแบบนี้ หน้าตา บอร์ดข้างในเหมือนกันครับบอร์ดอะไรเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่ body อย่างเดียว body กับปุ่มเนี่ยปุ่มบนมันจะจมๆเรียบๆจมๆ ข้างล่างจะมนๆ ส่วนจอยนะครับ จอยบางทีเนี่ยเราล้างบอร์ดมัน ทำความสะอาดปุ่มยางมันเรียบร้อยหมดแล้วมันยังกดแล้วลวนอยู่ หรือกดไม่ติด อย่าเพิ่งไปเคลี้ยงทิ้งนะครับ บางทีเนี่ย มันเป็นที่ connector ตัวนี้ด้วย ข้างในเนี่ยมันไม่สะอาด ให้เราทำการฉีดน้ำยาล้าง contact น้ำยาล้างหน้า contact เข้าไปฉีดฉีดแล้วก็เอาลมเป่าอัดเลยครับ เป่าอัดให้มันแห้งที่สุดอะ ไม่ก็น้ำยาล้างหน้า contact อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งครับฉีดเข้าไป พอฉีดเสร็จ เป่าให้แห้งเสร็จแล้วก็เอามาเสียบที่เครื่อง เป่าช่องนี้ด้วยก็ดีนะตอนล้างเครื่องเป่าช่องพวกเนี้ย เนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้ เสียบ ครั้งเดียวไม่พอครับถ้าเครื่องมันเก่ามากๆอ่ะนี่อย่างนี้ เสียบให้แกนเนี่ยมันถูกการขัด ระหว่าง ตัวผู้ตัวเมีย ให้มันขัดแบบเนี้ย เพื่อให้เศษขี้ผงหรือ คราบเขม่าต่างๆหลุดออก นะครับมันจะได้ใช้ได้ เสียบเข้าเสียบออกหลายๆที ถ้าทำแบบนี้แล้วยังไม่หาย ก็อาจจะเป็นที่ต้นขั้วข้างในครับ มันจะเป็นขั้ว ต่อกับปลั๊กตัวเมียอยู่ข้างในเนี้ย มันอาจจะหลวมหรือไม่ก็ขาด ผมเคยงัดแล้ว แม่งงัดโคตรยากเลย งัดแตกไปตัวหนึ่ง ยังอยู่เลยตอนเนี้ย งัดดูครับว่าข้างในเป็นอะไร อยากรู้ว่าสายมันขาดหรือเปล่า แต่ มันทำมาดี ของมันทำมาดีไม่ค่อยขาดครับข้างในเนี้ยถ้าไม่ไปกระชากแรงๆจริงอ่ะไม่ค่อยขาดส่วนมากจะสกปรก สกปรกในเบ้าตัวเมียมันอ่ะ อันนี้จะเป็นตัวเมียตัวผู้จะอยู่ที่เครื่องแกน นะครับเดี๋ยวผมเชื่อมต่อกับทีวีก่อน มาเล่นได้ป่ะ อันนี้ครับอันนี้เป็นปลั๊กนะครับปลั๊กต่อเครื่อง ซูเปอร์ เนี่ยมันจะใช้ปลั๊กแบบนี้ แฟมิคอมน่าจะเป็นตัวนี้ เครื่องซูเปอร์ตัวนี้ ไอ้ปลั๊กชุดนี้เนี่ยพร้อมหม้อแปลงมีขายใน Shopee นะครับ พิมพ์ชื่อเลยว่า หม้อแปลง ต่อเครื่อง Super Snes ไม่ก็ Super Famicom ไปแหละเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ร้อยกว่าบาท อ่ามาครับ เดี๋ยวลองอันนี้ดีกว่า มาริโอ มาริโอกับเกม Bomberman อ้าว ผมลืมเสียบปลั๊ก <laughs> อ่ามาเสียบปลั๊กเรียบร้อยครับ อ้าวเปิดติด เดี๋ยวเสียงชัดเปล่า เดี๋ยวลองเล่นดูครับว่าเสียงมันจะหายหรือเปล่า บางเครื่องเนี่ยเล่นๆไปเสียงหาย แต่เครื่องนี้ เท่าที่ดูที่บอร์ดนะครับ มันมีการซ่อมมาแล้ว ซ่อมซีเสียงอะซีเสียงกับซีภาพ เปลี่ยนเป็น capacitor แบบ ยาวๆ ไม่ใช่เป็นกระป๋องเงินละ อันนี้จอยผมล้างมาหมดแล้วนะครับ ใช้ได้ ตอนแรกใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นตลับของโซนเจแปนนะครับ มันเลยเป็นภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวลองเล่นเล่นไปก่อน ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ ลองเล่นเทสเครื่องดูก่อนครับ ว่ามันเสียงเสริงหายเปล่า เพราะผมเคยเจอ ภาพก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เกมสมัยพระเจ้าเหาแล้ว อาจจะไม่ได้ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้นมันชัดขนาดไหนนะ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ทันเล่นด้วยสมัยนั้นนะไม่มีตังค์ซื้อครับ <laughs> แพงอยู่นะ สมัยนู้นนะ ไอ้เครื่องนี้ผมได้มาน่าจะสามร้อยกว่าบาทเลยมั้ง สองสามร้อยอ่ะ เครื่องเนี้ย ที่ได้มาถูกนี่มันคือตามสภาพนะครับ ต้องเอามาเทสเอง ใครเป็นสายเรโทรนะครับ อยากหาแบบตามสภาพเนี่ย ก็ ต้องมีเครื่องมือให้ครบหน่อย แล้วก็ดูเครื่องให้ดีๆครับ ว่า ตามสภาพเนี่ยมันมาในสภาพแบบไหน อย่าเอาแบบเก่ามากๆ ถ้าเก่ามากๆเนี่ยบางทีบอร์ดมีปัญหาครับ ขออย่างเดียวอย่าให้โดนน้ำอ่ะ เก่าแต่ไม่มีน้ำ ไม่มีคราบน้ำก็รอด ส่วนมากจะเล่นได้ อาจจะมีเสียงเบานิดหน่อยก็เปลี่ยน C เปลี่ยน capacitor ใหม่ ภาพกับเสียงเนี่ยมันก็จะเล่นได้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ น่าจะปกติอยู่นะผมว่า เสียงไม่มีสวิง บางเครื่องเสียงมันจะสวิง ดังบ้างเบาบ้าง แต่เครื่องนี้ก็ คงที่ตลอด เสือกไม่วิ่งอีก กู เต่าเวน อ้าว เกลียดตรงนี้มากเลยเนี่ย ถ้ากดวิ่งไม่ติดนะแม่งล่วงเลย อืมขึ้นข้างบนครับเราต้องไปข้างบน เราไม่เดินอยู่แล้วข้างล่าง มาด่านห้าเลย เอ้ยเหี้ยจะล่วง ครับเดี๋ยวเราไปเล่นบอมแมนดีกว่า ออกไงวะเนี่ย ปุ่มดีดตลับเนี่ย บางเครื่องกดได้นะครับ แต่ไอ้เครื่องเนี้ย ส่วนมากจะไม่มีปัญหาถึงมันจะเก่าก็กดได้แต่ถ้าเครื่อง เอฟ ซี เนี่ยอย่าไปกดนะครับ ดี เจ็ด อ่ะ แตกได้ง่ายๆเลย เพราะว่าตลับ เอฟ ซี แม่งโคตรแน่นเลยครับ ทีเดียวติดด้วย บอมแมนภาคนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ อ้าวตายกู เวรแล้ว เฮ้ย อ่าครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่า สรุปว่าเครื่องเล่นได้นะครับ เครื่องซุปเปอร์ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไป ไปละ